สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตกันสั้นๆ แต่สำคัญไม่น้อยครับ เพราะนอกเหนือจากการปล่อย iOS สิบเจ็ดจุดสาม เวอร์ชัน RC Release Candidate ที่เป็นเบต้าสุดท้ายแล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iOS สิบหกจุดเจ็ดจุดห้า RC และ iPadOS สิบหกจุดเจ็ดจุดห้า RC ออกมาให้ผู้ใช้ iPhone และ iPad ที่ลงทะเบียนติดตั้งเวอร์ชันเบต้าเอาไว้ได้อัปเดตกันด้วยครับ โดยการอัปเดตครั้งนี้มีหมายเลขบิลเป็น สองศูนย์ เอช สามศูนย์เจ็ด สำหรับ iOS สิบหกจุดเจ็ดจุดห้า รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตครั้งนี้ไม่มีฟีเจอร์ใหม่อะไรเพิ่มเข้ามา แต่เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แก้ไขบั๊กที่พบ และอัปเดตด้านความปลอดภัย คาดว่าสัปดาห์หน้า Apple น่าจะปล่อย iOS สิบหกจุดเจ็ดจุดห้า ตัวเต็ม มาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามรีวิว การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ